สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทางบ้านทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์คำชี้แจง ให้นักเรียนวาดภาพอิสระและระบายสีด้วยสีเทียนตามจินตนาการให้สวยงามค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ สีเทียนค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาวาดภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆจะวาดภาพอะไรก็ได้นะคะอ่าเป็นการวาดภาพอิสระค่ะอ่าคุณครูพี่โฟกัสจะวาดอะไรดีนะ วาดอะไรดีนะ อ๋อเดี๋ยวคุณครูพี่โฟกัสหยิบสีผิดค่ะ คุณครูพี่โฟกัสขอหยิบเป็นสีดำนะคะ อ่า เอ๊ะเป็นภาพอะไรเอ่ยเด็กๆ เป็นภาพพระจันทร์ค่ะ ในเวลาพระจันทร์เวลาไหนนะ เวลากลางคืนนั่นเองค่ะอ่าเวลากลางคืนก็จะมีดาวด้วยนะคะ พระจันทร์เป็นยังไงคะ กลางคืนเราก็จะพักผ่อนนะคะ นอนหลับค่ะ เมื่อเด็กๆวาดภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยค่ะอ่าเด็กๆระบายเลย ว้าว ตอนนี้คุณครูพี่โฟกัสก็ได้ระบายสีในช่วงเวลากลางคืน ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ช่วงเวลากลางคืนท้องฟ้าเป็นยังไงคะเด็กๆ ก็จะมืดๆใช่ไหมคะ ถ้าเวลาเด็กๆออกไปไหนก็จะแทบมองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ อ่า อ่า ตอนนี้นะคะ คุณครูพี่โฟกัสก็ได้วาดภาพอิสระนะคะ เป็นช่วงเวลากลางคืนนั่นนั่นเองค่ะเด็กๆ มีก้อนเมฆในเวลากลางคืน มีพระจันทร์ค่ะ และเด็กๆล่ะคะ เด็กๆวาดอะไร เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพผลงานของเด็กๆส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ และอย่าลืมทำแบบประเมินนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ